โอ้โห ออกรถใหม่ข้าวต้ม ไปเลยต้มจะพาไปเที่ยว ไปกันเลยโอ้ยรถนี่ยังนี่ไม่เคยขี่ เฮ้ยไปกันเด้อพี่น้องไปเที่ยวกันเด้อ เฮ้ยออกรถไหมวะ โอ้ยหนีก่อนนี่ยังวะยานยาน เอาต้มเอาขึ้นรถหน่อยลูก ขึ้นรถเร็วเอาเร็วเฮ้ยจอดจอดจอดเอาไหมเอาไหม เอาไหม ไปกันเลยค่ะ เอาต้มไม่บ่มากไม่ล่ะ ไม่บ่มากบ่มาก จอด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  จอดจอดแล่นเอาบ่ขี่จะแล่นเอา เออจังซี่โอเคอยู่ เออจังซี่โอเคอยู่จังซี่มากอยู่มาก ต้ม มาขี่รถเร็วๆบ่ขี่บ่ขี่ เหรอ ข้าวต้ม ทำอะไร ปลูกต้นไม้เอามานี่ปลูกอะไรดูซิตะบองเพชรน่ะ ข้าวต้ม สิง่ายมองไปปลูกมังอื่นมองนี่มัน อยู่ในกระถางมันคับแคบนะ เอามาลูกเอามา มา บ่ต้องห่วงดิซอยเอง ข้าวต้ม ดู มันสูนดิ ดูเป็นหูโซอยู่ ข้าวต้มมา มา จะไปปลูกเองไม่ต้องห่วงไว้ใจได้เลย รับนี่แล้ว ข้าวต้ม ว้าย เวียง ไอ เวียงเลย ใครทำ หืใครทำเนี่ย ใครทำ ใครทำ มาบอกบ่รู้บ่ชี้ อย่ามาตู ข้าวต้มทำใช่ไหม มาลูก ทำทำไมเนี่ยฮะ อ้าวก็จะปลูกซอยแค่นี้นึงก็สิว่าบ่ได้เวียกได้งาน ก็สิว่ามีแต่กินกับนอน แล้วเฮาเฮ็ดซอยกันมาเว้าให้ คนมีน้ำใจ <laughs> วางลงวางลงไปปลูกให้มันแล้ว ไม่ต้องเลย มีน้ำใจกระโดดมาเว้าให้อยู่ วางลงเลยอยากจะไปปลูกให้หยัง วางลงเลย ข้าวต้ม เฮ้ยจะปลูกให้กระบองเพชรนะ วางลง วางลงเลย ลางามบ่ <laughs>